เรื่องรับเหมาก่อสร้างเนี่ยครับมีการ โกงกันเยอะมากนะครับจะเรียกว่าโกงก็ไม่เชิงหรอกนะฮะแต่ว่าอย่างบางทีผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับพอช่างเขาทำเสร็จแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ให้ช่างก็มีนะครับหรือว่าตัวช่างเองเนี่ยนะครับอยู่ๆหายไปเลยนะครับไม่มาก่อสร้างอีกทำให้ผู้ว่าจ้างเขาเดือดร้อนหรือว่าที่เขาเรียกว่าผู้รับจ้างผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานก็มีนะครับมันมีทั้งสองแบบทีนี้วิธีที่จะป้องกันการโดนโกงเนี่ยครับคร่าวๆนะ ผมว่านะคือ1นะครับเวลารับจ้างเนี่ยบางคนเนี่ยสัญญาเนี่ยหลายแสนนะแต่ว่าไม่มีการทำสัญญานะครับคุยกันด้วยปากเปล่าเนี่ยมันก็เกิดปัญหาได้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณตกลงกันยังไงกันแน่นะครับมันก็มีปัญหาตรงนี้นะข้อตกลงเป็นยังไงกันแน่นะครับประเด็นที่2เนี่ย คือ ผมว่าซอยการแบ่งจ่ายค่างวดเยอะๆก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งช่างไม่มานะครับทิ้งงานปุ๊บ ผู้ว่าจ้างก็ไม่ต้องจ่ายละนะครับเพราะว่าช่างทิ้งงานไปแล้วนะครับสมมติตกลงกันเป็นรายวันนะหรือว่าถ้าช่างเนี่ยไปทำงานปุ๊บแล้วปรากฏว่าผู้ว่าจ้างไม่จ่ายเงินปุ๊บเนี่ย อีกวันหนึ่งก็ไม่ต้องมาละนะครับเพราะว่าได้ค่าแรง โดนเบี้ยวค่าแรงไปแล้วอีกวันหนึ่งก็ไม่ต้องมาอย่างเงี้ยนะครับมันคือมันถ้ามันซอยแบ่งย่อยเยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะโกงเนี่ยมันก็โอกาสที่จะเสียหายเนี่ยนะครับมันก็จะน้อยลงนะฮะ ทีนี้ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันต้องเก็บพยานหลักฐานไว้โดยเฉพาะตัวสัญญานะครับแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจนะครับบางทีที่เป็นบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับเวลาเขามอบหมายให้ใครมาเป็นผู้ดูแลงานหรือว่าตรวจรับงานเนี่ยผู้ตรวจรับงานเนี่ยก็ควรจะมีใบรับมอบอำนาจที่ชัดเจนเวลาคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยเขาจะอ้างว่าคนเนี่ยไม่ใช่ผู้รับมอบอำนาจเป็นใครก็ไม่รู้นะครับก็จะมีประเด็นพวกนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นใบรับมอบอำนาจเนี่ยสำคัญนะครับเอกสารที่สำคัญครับ1สัญญาว่าจ้างนะครับจ้างกันวันไหนทำอะไรบ้างวันที่เท่าไหร่สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ควรต้องมีเพราะว่าจะสำคัญแล้วก็พิสูจน์ในเรื่องของเสร็จทันเวลาหรือเปล่าหรือว่าก่อสร้างเสร็จหรือเปล่านะครับประเด็นที่2ใบที่สำคัญก็คือใบรับมอบอำนาจของผู้ตรวจรับงานนะครับ จะมีประเด็นว่าไอเนี่ยมีอำนาจในการตรวจรับงานหรือเปล่านะฮะงานเสร็จจริงหรือเปล่าก็ต้องเอาผู้ที่มีอำนาจมาตรวจสอบนะครับไม่ใช่ว่าเอาคนที่ไม่มีอำนาจมาตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาที่เวลาขึ้นศาลแล้วจะต้องไปสู้กันนะครับก็ฝากไว้นะฮะใครที่มีปัญหาในเรื่องรับเหมาก่อสร้างนะครับก็ลองทำตามดูนะครับ1ขอรับใบรับมอบอำนาจจากผู้ตรวจรับงานนะครับ2ทำสัญญากันซะให้เรียบร้อยนะครับยิ่งงานที่มีมูลค่าสูงๆเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับก็ควรทำกันให้เรียบร้อยนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจสอบกันง่ายนะครับแล้วเวลาขึ้นศาลเนี่ยมันก็พิสูจน์ง่ายกว่าที่จะไม่มีเอกสารอะไรเลยครับ